เื่อจิตทำพลาดได้สงบไปแล้วมันมีอาการเพิ่เติมลงไปมาจิตมาลูกลงไปมีลักษณะเหมือนกระโดดจากที่สูงลงไปสู่ที่ต่ำลักษณะอย่างนี้ท่าเรียกว่าจิตตกผวังจิตมันเกิดความว่างขึ้นมาว่างจากสติที่จราควบคุมมันจะตัดกระแสหแห่งความรู้สึกที่เรารู้สึกอยู่รรในปัจจุบันนี้ไปสู่ความรู้สึกอย่างหนึ่งเจอความรู้สึกที่เป็นสมาธินั่นเอง เมื general, ่อในระยะแรกๆที ians, ่เราภาวนายังไม่ชานาญสติสัมชันธะกของเรายังไม่พร้อมเมื่อจิตทำพลาจะสงบจงไปแล้วจึงมีอาการวูบแล้วก็ตกใจตื่นขึ้นมาสมาธิกะถนอาการที่ผลลุกซ่านั้นเป็นความตื่นใจที่เราได้จากการภาวนาทําให้เราเกิดปีติจึงทาให้ผลลุกถ้าหากลูกหายไปแล้วเวทนาสัญญาจะไม่ปรากฏ เวทนากับสัญญามันอาศัยรูปเป็นทีเ่เกิดถ้าหากพระรูปหายไปแล้วเวทนาสัญญาจะไม่ปรากฏสุขทุกข์ไม่มีเแต่อุเบกขาเวทนา,าสัญญาความงรงจาในสิ่งต่างๆก็ไม่มีในเมื่อรูปหายไปแล้วเิจะเกิดความรู้อะไรขึ้นมาไม่ได้อาศัยสัญญาแต่หากเป็นเพิมเจิตที่เกิดขึ้นมาในส่วนละเอียดส่วนละเอียดซึ่งจิตมีความรู้ขึ้นมานั้นเือตัวสงคาญ เมื่อโลกเวทนาสัญญาหายไปแล้วผู้ภาวนาจะมีความรู้สึกว่าสังขารยังเหลืออยู่วิญญาณก็ยังเหลืออยู่แต่วงญญาณที่ยังเหลืออยู่ในลักษณะของการรู้ดิ่งเจ็ดชินนั้นอยู่ในลักษณะวิญญาณเหลืออยู่เฉพาะแต่ตัวรู้แต่ตัวกระชบไม่มีถ้าหากในขณะนั้นจะมีสิ่งใดเ,เกิดขึ้นมาให้เจ็บรู้ จิตก็ไม่มลอาการรู้ในทางยินยานเป็นแต่เพียงว่าตัวผู้รู้สามารถที่จะส่องแส่แต่ไปรู้สิ่งที่ผ่านเข้ามาสิ่งที่ผ่านเข้ามาให้รู้เปลียบเหมือนกตบว่าอยู่เอกเทศส่วนหนึ่งจิตตัวผู้รู้ป็อยู่ในลักษณะเอะเทศส่วนหนึ่งคล้ายๆกับมันแยกกันออกเป็นคนละส่วนไม่เลยความสัมพันธ์กันทําไมมันถึงเป็นอย่างนั้น กับล่าเหตุว่าความรู้และสิ่งที่รู้ที่มันรากฏการขึ้นมานั้นจิตซึ่งเป็นตัวสังขารจิตหรือเรียกว่าสังขารธรรมมันลากฏขึ้นมาเป็นการปรุงของจิตส่วนละเอียดปรุงขึ้นมาด้วยความมั่นยึดมั่นเือมั่นในสิ่งนั้นจึงรู้สึกเสมือนหนึ่งว่าสิ่งที่ตัวปรุงขึ้นมานั้นไม่ใช่เรื่องของตัวเองเป็นเรื่องอื่นมาปรากฏการให้รู้ให้เห็น อันนี้ป็นลักษณะของภูมิจิตที่เกิดภูมิความรู้อย่างละเอียดขึ้นมันจะมีในสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่เหมือนกับที่กล่าวแล้วในเบื้องต้นซึ่งเรียวกว่าเสี็จปูตังของท่านอาจารย์มั่นนั่นเองอันนี้คําถามที่ว่าตัวลูกขานนั้นจะเคลื่อนไหวได้ไหมอันนี้ตามรารฏการที่ป,าปารากฏผ่านมา โลกขันทโลกนั้นมันไม่ปรากฏแล้วจึงไม่สามารถทราบได้ว่ามันเคลื่อนไหวหรือไม่ไม่เคลื่อนไหวพราะในขณะนั้นโลกขันคือร่างกายที่มันหายไปหมดแล้วยังเหลือแต่จิตตัวรู้กับสิ่งที่รู้อย่างละเอียดที่ผ่านเข้ามาไม่มีตนมีตัวอันนี้ถ้าใครภาวนาถึงขันนี้ได้แล้วก็ขอได้โปรดสังเกตและพิจารณาดู ภูมิจิตของตัวเองแล้วก็รู้จึิงเห็นจริงไปเองผู้ิภีวนามีภูมิจิตถึงขั้นนี้แนละ้วหนา้านุมโมทนาใส่จะสกำเร็จแล้วเร่งๆครับเอาเลยปัญหาต่อไปข้อหนึ่งจิตตอนที่จะทิ้งสมมติบญัดาเข้าสู่ปรามัตินั้นมีสภาพเป็นอย่างไร ลักษณะของจิตที่เกิดภูมิความรู้ที่มันจะก้าวเดินไปสู่ภูมิขั้นแห่งปรลมัติเราเพิ่งสังเกตอย่างนี้ถ้าอย่างเราทำสมาธิด้วยการพิจารณาอะไรก็ตา,ามในขณะที่เราตั้งใจน้อมเล็พิจะะารณาโดยเจตนาโดยความตั้งใจโดยอาศัยภูมิความรู้ที่ได้จากตำรับตำราหรือไดเรียนมา เช่นอย่างเราอาจจะนึกว่าโลกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นต้นแล้วก็เป็นอุบายให้จิดสงบลงไปสู่ภูมิความสงบภูมิสมาธิเพียงแค่ขั้นอุปจาระสมาธิในเมื่อเิดสงบลงไปสู่ภูมิขั้นนี้เกิดคสามารถที่จะเกิดปฏิวัติเป็นภูมิรู้ขึ้นมารู้ในแนวที่เราได้พิจารณามาแต่เบื้องต้นว่ารูกไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอรัตตา ความรู้อันนี้เกิดขึ้นมาเองโดยไม่ได้ตั้งใจในเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วจิตบัดความรู้ที่เกิดขึ้นนั้นสัมพันธ์เป็นอันเดียวกันเจตโลโลกก็อยู่ที่โลกอยู่โลกเวทนาก็อยู่ที่เวทนาความรู้ในขั้นนี้ยังมีสมมติบัญญัติรู้อะไรก็เรียกว่าอันนั้นเช่นเห็นเจตโลโลกเห็นโลกก็เรียกว่าโลกเจตเวทนาเห็นเวทนาก็เรียกว่าเวทนา เห็นว่าโลกเวทนาสรรัญญาสังขารไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็าจะมีภาษาสมมติบัญญัติว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วก็รู้ได้เื่ยใปอย่างนี้ในเมืเ่อจิตกำหนดตูตามความรู้ที่เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติซึ่งมีความสัมพันธ์ตัดสิติจนกว่าจิตจะรู้ซึ่งเห็นจริงลงไปแล้วยอมรับสภาพความเป็นจริง เมื่อจิตยอมรับสภาพความเป็นจริงแล้วจิตจะตัดกระแสแห่งควารมรู้อันมีสมมติบัญญัตินั้นให้ขาดตอนลงไปสู่ความว่างเมื่อจิตเจอความว่างขึ้นมาแล้วในอันดับต่อไปจิตจะเข้าหน้าไปสู่ภูมิของปรมตถธรรมเมื่อภูมิความรู้อันใดเกิดขึ้นมาในขณะนี้ จะเกิดขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วจะไม่มีสมมติบัญญัติถ้ามองเห็นโลกสมมติมว่าอาจจะเห็นนิมิตปลากวขึ้นมาเป็นโลกเป็นร่างเช่นอย่างเห็นร่างตายนอนตายเล่าเป่อยผุพังจิตก็จะอยู่เฉยๆไม่มีสมมติบัญญัติว่าอะไรแม้จะเห็นโลกของตัวเองอย่างนี้ก็จะไม่ว่าโลกของตัวเอง เมื่อโรคเล่าเปลยปูพังลงไปสลายตัวลงไปในที่สุดจิตก็จะไม่มีสมมติปัญญัตดเรียกอาการที่เป็นไปตามขั้นตอนเห็นเนื้อไม่ว่าเนื้อเห็นหนังไม่ว่าหนังเห็นกระดูกไม่ว่ากระดูกเห็นความสลายเปลี่ยนแปลงไม่ว่าความสลายเปลี่ยนแปลงเป็นได้เพียงรู้เห็นอยู่เฉยๆไม่มีสมมติปัญญัตดใดทั้งต้นอันนี้เจตเดินเข้าไปสู่ภูมิแห่งปลมัตธธรรม โดยไม่มีสมมติบัญญัติไม่มีตนไม่มีตัวไม่มีผู้หญิงไม่มีผู้ชายไม่มีคนไม่มีสัต์ไม่มีจิตไม่มีสภาวธรรมไม่มีอะไรทั้งนั้นแต่หากว่าจิตผู้รูปรากฏดเห็นธาตุเห็นทีรูกับราบฏการให้รู้ให้เห็นอยู่ตลอดเวลาอันนี้คือลักษณะของจิตที่เก้าขึ้นไปสู่ภูมิแห่งปรลมัตปัญหาข้อที่สองทำไมมักแตกจึงมีปัญญาอยู่สองอย่างครับ มาแปดในเมื่อคมจิตของผู้ดำเนินมักยังไม่ไประชุมพร้อมลงไปเป็นหนึ่งพวกสิ่งผู้อยากจะปรากฏมีอาการเช่นอย่างสัมมาทิฏฐิก็มีสัมมาสังกัปปะ สัมมาสังกัปปะดำหรือชอบนี่ก็เป็นเรื่องของปัญญาสัมมาทิฏฐิก็เป็นเรื่องของปัญญาเร mm hmm. าฉะนั้นปัญญาในมัดแปดนี่จึงมีสองมีสองโดยที่ในขณะที่มัดแปดยังไม่ไป,ปากุมพร้อมลงเป็นหนึ่งที่ดวงจิตยังมีอาการอยู่แปดนั่นเป็นอาการของมัคเมื่อประชุมร้อมลงเป็นหนึ่งคือสมาธิไปรวมซ้อมอยู่ที่สมาธิ ความประชุมพร้อมของอริยามรรคแปดนั้นอยู่ที่สมาธิสัมมาสมาธิในเมื่อสัมมาสมาธิรวมลงเป็นหนึ่งแล้วทุวกสิ่งทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นทีนี้อาการเกิดขึ้นของมรรคแปดในเมื่อประชุมพร้อมลงแล้วเราจะรับอาการไม่ถูกเพราะถ้าหากว่ามรรคแปดนี้ยังแยกกันอยู่หลาบใดยังไม่สามารถที่จะปฏิวัติจิตไปสู่ภูมิจิตภูมิธรรมได้เลย อย่างนี้ก็เพียงแค่ว่าทําให้จิตสงบเพียงนิดหน่อยเท่านั้นเพราะฉะนั้นผู้บำเพ็ญมักทั้งแปดเนี่ยบางท่านอาจจะหนักใจว่าทั้งแต่ข้อนี่จะทําอย่างไรกว่าจะรวมได้ทั้งแต่ข้อนี้เป็นหนึ่งจะไม่ต้องเสียเวลามากมายหรืการรวมเอามักแปดเนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วยการรักษาศีลให้บริสุทธิ์โดยเจตนาก่อน ระดับที่สองพยายามทําความมั่นใจคือฝึกขัดใจให้เป็นสมาธิระดับที่สามทำสัมาทิสิเอความเห็นชอบในการปฏิบัติว่าเพื่ออะไรเพื่อมุ่งผลแห่งความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเห็นจริงในสภาวธรรมตามความเป็นจริงในเมื่อเส็นชอบบริสุทธิ์กามตั้งใจก็มั่นวัตถุประสงค์ของ,าาของการภาวนาก็ไปในแนวทางที่บริสุทธิ์ เป็นอบายที่จะทําให้จิตสงบลงเป็นหนึ่งซึ่งเรียกว่าสมาธิเมื่อสมาธิที่สงบลงเป็นหนึ่งเพียงแต่นิ่งอยู่เฉยๆอันนี้เป็นต่เพียงมีสมาธิคง,งเดียวเท่านั้นถ้าสติสัมปชัญญะยังไม่มีกําลังเพียงพอสตากาพละยังไม่เกิดวิริยะพละยังไม่มีสติพละยังไม่ร้อสมาธิพละยังไม่เข้มแ็งปัญญาพละยังไม่ไไม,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 มีกําลังที่จะรู้รอบสูกที่จิต เจตก็ไม่สามารถที่จะประชุมพร้อมแห่งอริยมรรครวมเป็นหนึ่งได้ต้องพยายามที่จะต้องฝึกขัดสมาธิให้ยิ่งขึง้นในเมื่อมรรคแปดนี้รวมกันลงเป็นหนึ่งแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่นหนึ่งไม่มีสองในเมื่อยังไม่ได้ประชุมพร้อมมันก็ยังมีการแยกกันเป็นสองท่านถามว่าทําไมมรรคแปดปัญญาในมรรคแปดสิงมีสองเพ,เพราะเราไปพูดตามอาการ ในเมื่อเราทํเจิตให้เป็นสมาธิไปจมร้อมด้วยอริยมรรคแล้วสัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปปะรวมเป็นอันหนึ่งในเมื่อมันยังไม่ไปจมร้อมมันไปยังแยกอาการกันอยู่เมื่อไปจมซ้อมลงไปแล้วยังเหลืออยู่อยู่หนึ่งเท่านั้นเรียกว่าเอกาจโนโมัคโคเมื่อเอตาญโนโมัคโคเกิดก็สามารถจะปฏิวัติจิตไปสู่ภูมิจิตภูมิธรรมได้ปัญหาความติดสาม อย่างไรจึงเรียกว่าผู้ทรงญาณการุณาอธิบายญาณที่หนึ่งสองสามอันนี้ความรู้เรื่องญาณความรู้เรื่องญาณโดยแยกประเภทนั้นหลวงพ่อขอยอมว่าไม่เคยสนใจสนใจใน่เพียงแค่ว่า ทำจิตให้สงบลงเป็นสมาธิสามารถที่จะเกิดปัญญาอย่างรู้สภาพความเป็นจริงของสภาวธรรมที่จะเกิดขึ้นกับจิตเรื่องการแยกประเภทของยานต่างๆนั้นขอฝากเอาไว้ให้ท่านผู้ถามพิจนารนาเองประธานที่สี่ช่วยกรุณาเล่าเรื่องเล็กไหลด้วยครับ เรื่องของเหล็กไหลนี่เป็นวัตถุเป็นแร่ธาตุกายสิทธิ์อาตมาก็เคยผ่านสายตาครั้งหนึ่งที่เขาเอามาให้ดูมาอวดกันที่มองมองเห็นกันเนี่ยของคนล้นถือมาว่าเหล็กไหลคนนี้ว่าเหล็กไหลอะไรทานองนั้นแต่ส่วนมากมันจะเป็นโคตรเหล็กไหลรือเห็นดำชนิดหนึ่งซึ่งมีลักษณะเหมือนกับเหล็กไหล เห็นดำเฉลตนั้นมาถูกน้ำพึ่งมันจะมีสีเขียวออกมาเหมือนสีมะเร็งผู้แต่เหล็กไหลที่ทำมาได้เห็นเนี่ยมันสมชื่อว่าเหล็กไหลกันจริงๆที่ได้เห็นก็เห็นโดยบังเอิญเห็นแล้วเราก็ไม่รู้ว่านั่นคือเหล็กไหลไปเห็นอยู่ในฟันตามของคนโบราณที่เขาทาให้ลูกให้หลานเขาในื่าไปเห็นแล้วเจ้าของก็บอกว่าถ้านท่านอยากได้ก็เอาซนะัก ก็หยิบออกมาออมาแล้วมองเข้าไปมันเห็นมันมีวัตถุ่ชนิดหนึ่งเป็นก้อนกลมๆแล้วก็มีแสงมากระทบสายตาเลกปานอยากรู้จริงแต่ไม้สีบันเนี่ยไม่ึน้นฟันที่แย่เข้าไปพอแย่ขเข้าไปยังไม่ถึงยังไม่ถูกยังไม่สมัมผัสกับไอ้ก้อนโลหะอันนั้นก้อนวัตถุอน,นั้นมันเลยวิ่งหนีไม้ไปวิ่งลึกเข้าไป ้าไปในจนมองไม่เห็นทีนี้มันส่องไปส่องมามพราะกระเสิรมันก็กลิ้งตกลงมาที่อุ้งมือพอตกลงมาที่อุ้งมือแทนที่มันจะไหลลงไปในทางต่ำมันจะวิ่งตัดฝ่าอุ้งมือขึ้นมาตาม้องต่อ,อซึ่งมันวิ่งขึ้นมาที่สูงโดยปกติแล้ววัตถุกลมๆนี่มันจะไหลมันจะวิ่งลงไปทางต่ำแต่นี่มันวิ่งขึ้นทางสูงได้แล้วมันตกลงไปเพื่อนไม้กระดานพอตกลงเพื่อนไม้กระดานก็จะคลุก ตาปุบลงไปจะหยิบขึ้นมาด้วยมือสามเล้วเนี่ยถ้าเป็นวัดถูอื่นมันก็ต้องติดมือขึ้นมาแต่อันนี้พอยกมือขึ้นมาแล้วมันไม่ติดมือขึ้นมาพอยกมือเพื่อป้อนวัดถูนั่นขึ้นมามันจะวิ่งทันทีมันปิ้งอยู่อยนี้นั่นแหละพอไปตะปุกครักมันก็นิ่งพอหดนิ้วมือขั้นึ้นจะหยิบยกมือขึ้นมันไม่ติดพอป้อนจากมือเมื่อไหร่มันวิ่งไล่ตะปุกมันลงผลสุดท้ายมันก็ กลิ้งตกจากแผ่นกระดานลงไปไปถูกกับเพื่อนดินเพื่อนดินนั่นก็เป็น,เป,น,เ,ปนเป็นเป็นพื่อนปูนซีเมนที่เขาเทปูนซีเมนไว้พอตกปักลงไปก็เด็นมันติ้งไปนิดหนึ่งแล้วจะหายวับไปกับตาเดีนี้เยรยไกลที่เคยเคยเห็นมาด้วยกับตาด้วยตาหลังจากนั้นก็เลยหมดความอยากได้เรื่อไกลก็เลยหาย อาปัญหาข้อที่ห้าควรจะปฏิบัติอย่างไรกับเรื่องศาลพระภูมิจึงจะเื่อว่าไม่งมงายการตั้งสารพระภูมินี่โดยส่วนมากหมอผู้ที่ตั้งศาลพระภูมิบางท่านก็สามารถที่จะมองเห็นว่าเมื่อตั้งศาลพระภูมิขึ้นมาแล้วผู้ที่จะมาอยู่ศาลพระภูมินั้นเป็นผีหรือเป็นเทวดาบางท่านก็รู้จักแต่ทำตามตำรับตำตา แต่หารู้ไม่ว่าผีที่มาอยู่ศาลพบภูมิเป็นเทวดาหรือผีหัวกุดหัวขาดก็ไม่รู้ทีนี้การปฏิบัติต่อสาลพรภูมิเนี่ยเราเชื่อว่าศาลพภูมิในว่ามีสิ่งที่มาอยู่สิ่งนั้นคือสิ่งที่มีวิญญาณเป็นวิญญาณภูมิเทพระภูมิเทวดาหรือพระภูมิเจ้าที่พระภูมิเจ้าที่หมายถึงพระคือหมายถึงเ,เทวดานั่นเองการปฏิบัติต่อท่านเหล่านั้น ถ้าเราเอาสิ่งของไปเส้นไปสูงท่านก็้าจจะเป็นอุบายไปปลูกให้ท่านติดแั่นอยู่ที่สาลพระปูินั่นแหละพราะในเมื่อเราไปปฏิบัติต่อท่านท่านก็ติดในความดีของเราท่านก็ติดนั่นอยู่ที่สารพระปูมถ้าหากเราจะปฏิบัติให้ถูกต้องกันจริงๆก็ท,ที่มาอยู่ตามสารพระภูินี่เป็นวิญญาณชั้นต่ำคอยอาใจกินบุญจากมนุษย์เตาผู้มีชีวิตอยู่ ถ้าเราทําบุญสนทานอย่างไรแล้วไปตรวจตามบุตรทิศตวนบุศน,นให้พระปูมเมื่อพระปูมได้อลโมทนาแล้วก็บอกพระโูมว่าท่านจะอลัลโมทนาหรือไม่อนุโมทนาเราก็ไม่รู้ล่ะแต่เราทําบุญแล้วเราอุทิศส่วนบุญให้ท่านเมื่อท่านได้อลัลโมทนาแล้วท่านจะพ้อนจากวามเป็นผีพระโูมอาจจะไปเกิดเป็นเทวดาชั้นสูงขึ้นไปก็ได้แต่การไหว้เนี่ย คนที่มีพระพุทธธรรมประสงค์เป็นสารล้าที่ซึ่งที่เราเลือกอยู่ในจิตใจใจเนี่ยเราจะไหว้ลงที่ไหนก็ถูกพระเราทุกผลทุกแห่งถ้าเรามีคุณพระอยู่ในจิตใจใจการไหว้ก็โกลมเพียงแต่เพียง,ยง,ยงแต่แสดงคารวะโดยที่เราถือว่ามีอะไรอยู่ที่นี่เพียงแค่นั้นไม่ทําให้ให้ให้เสียคุณพระสารล้าน,นไหลเป็นการสกแาสดงความมีน้ำจิตน้ำใจนิดหน่อยเท่านั้นเหมือนเหมือนกับเราไหว้เพื่อนฝูงหรือพ่อแม่ ไม่ขาดจากพระไตรสรณ์ผมถ้าปัญหาข้อต่อไปที่ว่าทําบุญตับกบาตรพระในวันพระนั้นพลาดยากมารับผลบุญน,นั้นจริงหรือไม่อันนี้เป็นความจริงและทำวันอื่นก็เป็นความจริงอีกเหมือนกันไม่เฉพาะแต่ที่ทําวันพระเท่าน,นั้นที่ยากเราจะมารับใจ เช่นอย่างเราทําบุญบ้าน,านวันใดวันหนึ่งก็ตา,ามเมื่อเราตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ญาติพี่น้องพ่อแม่ที่หลวงรับไปแล้วถ้าหากว่าท่านยังหวังทุ่งบุญกุศลที่เราทําอุทิศให้อยู่เราทําเมื่อไหร่อุทิศให้ท่านเมื่อไหร่ท่านอนุโมทนาแล้วท่านก็ได้รับส่วนบุญถ้าหากว่าท่านไม่ได้รับส่วนบุญอันนั้นก็เป็นของเราเอง แตามีปัญหาว่าการเพ่งพิจรารณาร่างกายเพ่งพิจรารณากระดูกการเพ่งพิจรารณากระดูกนั้นถ้าเราจะเพ่งพิจารณาดูกระดูกโดยตรงให้กําหนด,ดดูจิตของเราก่อนว่าจิตของเรามีความสัมพันธ์ในจุดไหนมากกว่าที่อื่นถ้าว่าจิตของเรามีความสัมพันธ์กับจุดนั้นมากเราก็เพ่งจิตไปที่ตรงนั้น แล้วกักําหนดพิจรารณารอบหลังออกเสือเนื้อออกไมอให่เห็นกระดูกเลื้อก,กลับไปกระพาด้วยด้วยความคิดเข็จนกระทั่งจิตของเราเชื่อมั่นลงไปว่ามีกระดูกอยู่ตรงนี้ในขั้นต่อไปเราจะบริกรรมภาวนาว่าอธาิอธิก็ได้แล้วก็้องจิตลงไปที่จิดตั้นเมื่อจิตสงบลงไปแล้วจะเกิดมิตเห็นคง,งกระดูอะกอในปัญหาต่อไปขอกราบเรียนถามว่าเวลานั่นงสมาธินานๆแล้วร,รู้สึกว่า ขาเป็นเน็ตขาจะต้องเปลี่ยนวิทยาบทหรือไม่อันนี้ขาเป็นเน็ตขานั้นเป็นความทุกข์ของร่างกายเป็นทุกข์ที่เกิดขึ้นจากกาย <c oughs> ทีนี้ถ้าหากว่าสมมติว่าเราไม่สามารถที่จะอดทนต่อไปได้เราก็เปลี่ยนเสียถ้าหากเราสามารถที่จะกำลังจิตให้เข้าสมาธิได้อย่างฉับพลันพวกคาเวทนาือความเจ็บปวดในขาเป็นเน็ดขานั้นมันจะหายไปในเมื่อจิตเกิดเป็นสมาธิแล้ว ความใจสงบนั้นลองเป็นสมาธิแนละ้วทําให้กายเบาทําให้จิตเบา,าเจทนาดังกล่าวนั้นจะหายไปถ้าไม่สามารถที่จะระงับด้วยกําลังของสมาธิก็เปลี่ยนอิริยาบถนั่งในท่าใหม่ข้อสองเวลาลั่งสมาธิเกิดความร้อนูปว่าพร้อมกสะดุ้งต่อไปจะทําอย่างไรความร้อนรูปว่า,อ,อ,อ,า,วา,อ,วาอันนี้มันก็เป็นอาการของทุกขเวทนาที่เกิดขึ้น แล้วในเมื่อเกิดร้อนวูบว่าเขึ้นมาแล้วก็เกิดสะดุง้งถ้าการสะดุ้งนั้นไม่เกิดเช่นหลายอย่างอย่างหนึ่งเกิดทำท่าจะสงบลงไปแล้วเกิดสะดุง้งเพียงการหนึ่งเรานั่งตรงตัวอยู่ในเมื่อฝรัสติแล้วหลังมันก็ค่อยกดลงไปแล้วก็เกิดสะดุ้งขึ้นมาวิธีแก้ก็คือว่าพยายามทําบ่อยๆทําให้มากๆจนชำนิชำานาญแล้วสิ่งเหล่านี้มันจะหายไปเองเมื่อจิตสงบเป็นสมาธิ ปัญหานี้มีว่ามาเป็นที่เจรณาสุกเวทนาเรื่อยๆไปจนในที่สุดในสาว่าเป็นอย่างไรเกิดความโล้ขึ้นมานิา่เกิดความโล้ขึ้นเกิดความโลจชนิดหนึ่งขึ้นในจิจถ้าสุขที่เราได้อยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่สุกอย่างแท้จริงอันนี้เป็นความโล้ของเิดที่เกิดขึ้นสุขท,ทุกที่เราได้อยู่ แต่อย่างชีวิตความเป็นอยู่ที่เราว่ามีความสุขความทุกข์อันนี้มันไม่ใช่ความสุขอันนี้มันไม่ใช่สุขที่แท้จริงทีนี้ในเมื่อจิตสงบลงไปบ้างแล้วในรับความสุขในสมาธิในเมื่อจิตมีความสุขในสมาธิซึ่งเป็นผลที่เกิดมาจากปีติอันนี้เป็นความสุขที่เกิดจากสมาธิเกิดจากาเกิดจากเกิดจากปีติ ทีนี้สุขที่เกิดจากทีตีนี้มันก็ยังไม่ใช่สุขที่แท้จริงในบางครั้งถ้าจิตหมดกําลังทออทีตีมันก็เกิดทุกข์เป็นเรื่องของธรรมดาของจิตในเมื่อภาวนาลงไปแล้วมันเกิดทีตีเกิดีตแล้วก็มีความสุขมีความรู้สึกสุขในจิตเนือเมื่อจิตมีความสุขจิตปลอดพายต่อความสงบดําเนินสู่ความสงบเรื่อยไปจนจิตละเอียดสงบลงไปจริงๆ ในเมื่อจิตสงบตรงไปจริงๆแล้วสุขที่ปรากฏในจิตมันก็หายไปยังเหลือแต่ความไม่มีสุขไม่มีทุกข์คือความเป็นกลางๆลางวาเป็นกลางๆไม่มีสุขไม่ีทุกข์แล้้จิตสงบนิ่งอยู่นั่นแหละท่านเรียกว่าเอากราคาสัพพิเกขา,กาในเมื่อจิตบรรลุถึงควาไม่มีสุขไม่มีทุกข เกตสงบเป็นหนึ่งมีแต่แอกแอกคบาตากับอุเบกขาลักษณะท,าาที่ปรากฏก็คือความว่างของจิตจิตมันว่าง,างสงบนิ่งบ้างสว่างอยู่ไม่มีความรู้สึกนกคิดว่างจากความสุขว่างจากความทุกข์ยังเหลือแต่ความเป็นกลางเป็นธรรมชาติของจิตที่จะเป็นเช่นนั้น เมื่อจิตมันว่างๆอยู่อย่างนั้นเมื่อมันว่างอยู่พอสมควรแล้วถ้าหากว่ามันจะมีภูมิปัญญาเกิดขึ้นมันก็จะปรากฏมีสิ่งให้รู้เกิดขึ้นมาสิ่งที่ให้รู้นั้นมันเกิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติในเมื่อมีสิ่งรู้เกิดขึ้นมาจิตก็ต้องดูอยู่ที่สิ่งนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมานั้นคือความเกิดแต่ความดับซึ่งเราใช้คําว่าเกิดดับเกิดดับปรากฏขึ้นในจิต ทีนี้เกิดดับเกิดดับรากฏขเพื่อนในจิตนั้นคือลักษณะของพระไตยลักปรากฏในจิตถ้าหากว่าจิตยังไม่มีปัญญาแค่รู้เพียงแค่ว่าเกิดดับเกิดดับเกิดดับคืออะไรแกยังไม่รู้ในเมื่อแกรู้อยู่เพียงแค่เกิดดับเกิดดับแกถอนออกมาจากสมาธิแกก็ได้แค่ขั้นสมถะแต่ถ้าแกมีปัญญาไปหน่อยหนึ่งรูเกิดดับเกิดดับแล้วรู้ซึ้งลงไปซึ้งลงไปในขณะที่รู้ซึ้งนั้นความรู้อนันต์ จะไม่ปรากฏว่ามีอนิจจังทุกขังอนัตตานี่จะเกิดดับเกิดดับแต่ว่าจิตสามารถรู้ทั่วไปโดยอัตโนมัติคื่อมันเข้าใจซึ้งลงไปแต่มันยังไม่ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาก่อนทีนี้มันดูเกิดดับเกิดดับเกิดดับเพราะมันไหวตัวออกจากสมาธิครับพอเกิดมีความรู้สึกมันกินได้มันจะอ้อความไม่เที่ยงมันเป็นอย่างนี้เนาะ ถ้าวามว่าเจ็บว่างอยู่เลิกเเคยเจ็บหลุดพ้นอันนี้เป็นเจ็บหลุดพ้นจากอารมณ์สัญจากอารมณ์ภายนอกแต่ถ้าว่าเจตนั้นมีการปล่อยวางไม่เึ็มัน่นถือมั่นในสิ่งใดก็เป็นเจ็บหลุดพ้นจากอารมณ์แต่เป็นเจ็บหลุดพ้นจากสิเลสแต่ถ้ามันว่างๆมันก็หลุดพ้นอยู่เฉพาะในขณะที่อยู่ว่างๆ ถ้าว่างๆแล้วออกมามารู้อะไรไม่มีอาการของกิเลสเกิดขึ้นความยินดีไม่มีความยินร้ายไม่มีความรับความชังไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในเบญจขันธ์ไม่มีอันนี้มันก็เป็นจิตหลุดพ้นแต่ถ้าออกมาแล้วมันเกิดมีกิเลสความยึดมั่นถือมั่นในเบญจขันธ์อยู่รูปยังเป็นของเราเวทนายังเป็นของเราในความรู้สึกอยู่อพนะนั้นจิตมันหลุดเฉพาะในขณะที่อยู่ว่างๆเป็นวิขัมภพระราหารน รลงนับกิเลสด้วยกําลังทานคือสมาธิเมื่อออกจากสมาธิแล้วก็ยังมีกิเลสอยู่อย่างเกา่าทีนี้ถ้าถ้าเราทําจิตได้ดัางานี้แล้วเราทําบ่อยๆบ่อยๆบ่อยความว่างๆนี่มันจะสะสมกําลังขึ้นมาแล้วมันจะเป็นความว่างตลอดกาลแต่ความว่างของจิตในขั้นนี้มันมีอยู่สองลักษณะ ลักษณะหนึ่งนั้นจิตว่างจากความอาเจะว่างจากอารมณ์คือไม่มีอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดจิตได้ตกกระแสแห่งความว่างแล้วก็ว่างอยู่เฉยว่างอีกอย่างหนึ่งนั้นในเมื่อจิตว่างแล้วเกิดความรู้ขึ้นมาแต่ไม่ยึดถือไม่จิดในสิ่งนั้นอันนี้เป็นการว่างจากกิเลสคือความยึดถือในอารมณ์เป็นการปล่อยวางอารมณ์ของจิต ซพงเข้าใจความว่างของจิตในลักษณะสองอย่างดังที่กล่าวมาเออคำไปสมควรแล้วเนาะจะหมดปัญหาแล้ว